วิวมันสวยมากเลยนะคะจนอดถ่ายไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นมุม นะคะของ เห็นเรือด้วยนะคะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะก็เป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งที่เรายืนอยู่ก็คือฝั่งธนบุรีนะคะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งพระนครนะคะ ที่ตึกเยอะๆนะคะ ก็ อันนี้ก็จะตึกทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นตึกเหมือนกันค่ะนะคะก็จะเป็นโรงแรมนะคะ Resident เอราวัณไฮแอท แล้วก็โรงแรมแมนดารินจะอยู่ฝั่ง โรงแรมแมนดารินนะคะ จะอยู่ฝั่งพระนครนะคะฝั่งนี้ อันนี้ก็จะถ่ายวิว ตึกให้ดูนะคะ แต่ว่าคนก็เยอะ นี่เป็นห้างสยามพารากอนนะคะ สยามพารากอนน้องๆเขาจะมาจัดกิจกรรมอะไรก็แต่งตัวเป็น เหมือนกับคล้ายๆเซเลอร์มูนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ เป็นงานศิลปะค่ะ ก็เดี๋ยวพาดูเรือแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปห้องพักแล้วนะคะ พาชมเรือนะคะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ดูตึกนะคะ คือตั้งแต่ขึ้นรถมานี่ก็คือตึกตรงนั้นเลยค่ะ ยิ่งตรงถนนช่วงถนนสุขุมวิทนะคะ มานี่ก็คือแบบตึกสูงๆนั้นเลยนะคะแบบติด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 กันไม่รู้จะติดแบบไหนค่ะ แล้วก็สตริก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 กระเดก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 ต่อไปเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็มานะคะ ก็จะได้เจอว่าเมืองไทยสวยงามอย่างนี้นี่เองนะคะ ก็สมแล้วนะคะกับที่เป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ ที่เราต้อนรับ ทุกประเทศนะคะ ด้วยรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ อบอุ่น นะคะ ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะเลยนะคะ โอ้ warning นะคะ ก็จะกลับแล้วนะคะ นะคะ จะเป็นตึกทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ชั้นบน ชั้นนี้ล่ะค่ะ ที่เขาจะทำ เป็นน้ำพุน้ำอะไรนะคะ ก็ให้ดูนะคะว่า ถ้าเป็นกลางคืนมันจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็ขอลาด้วย นี้แล้วกันนะคะ เพราะจะเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ